อ้าวสวัสดีครับคุณนั่งงงอะไรเนี่ย
ก็พี่ต๊อดอะสิคะซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้เหมือนเก้าอี้ซักผ้าไงก็ไม่รู้
ฮะ ผมนึกว่าที่ขูดมะพร้าวนะ
กระต่ายอะเหรอ
น่าจะใช่แหละมั้ง
โอ้ยพี่ต๊อดซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้เก้าอี้ซักผ้าเหรอแต่บ้านเรามีเครื่องซักผ้านะ
เป็นยังไงบ้างน้องปุ๊กออกไปถึงใส เอ๊ะ ทำไมดูการ์ตูนน่ะ เอ๊ะสองเอ้ยเลยนะ
เป็นยังไงบ้างน้องปุ๊ก เฮ้ย ทำไมนั่งดูการ์ตูนอ่ะ เอ้ยสองเอ้ยแล้วนะ แล้วของที่พี่ต๊อดซื้อมาให้อ่ะทำไมมาวางแบบนี้ เนี่ยซื้อมาให้ทำไมมาวางไว้แบบนี้เนี่ยทำไมไม่ใช้
เขาอาจจะแบบไม่ชอบก็ได้นะ
มันเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ทำให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็หุ่นดีมากเลยนะ ทำไมซื้อมาให้แล้วถึงไม่ใช้
ก็หนูซักผ้าแล้วไงคะ
มันไม่ใช่เก้าอี้นั่งซักผ้ามันคือแท่นสเต็ปเอาไว้ออกกำลังกาย
ผมบอกคุณแล้วให้หาข้อมูลฮะ
เอาก็เดี๋ยวค่อยหาก็ได้กำลังกายอ่ะค่อยออกพรุ่งนี้
เนี่ยไงเจอแล้ว
แหมตั้งแต่ไปเรียนคอมมานี่พัฒนาขึ้นเลยนะคะ
อ้าวคนเราต้องมีการพัฒนาขึ้นสิ
อ๋อหนูพอรู้แล้วค่ะว่าเล่นยังไง
เนี่ยดูตัวอย่างเขาเอาไปทำเลย50 นาทีอย่างต่ำ
โอ้5 ทีก็บุญแล้วค่ะคนไม่เคยออกกำลังกายเลย
ลองดู
ไม่ต้อง5 นาทีหรอกครับ5 วิยังไม่ไหวเลย
จริงเหรอ
ทีเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะท่าแรกเริ่มจากการทรงตัว ท่าแรกเริ่มจากง่ายๆ basic basic เลย เริ่มจากการทรงตัว ทรงตัวให้ดี ท่าต่อไปวิ่งขึ้นลงบนแท่งบนแท่น
ครับผม
อ๋อวิ่งขึ้นลงเหรอ ท่าต่อไปวิ่งขึ้นลงบนแท่น
ครับผม
เราไม่เห็นเหมือนของเขาเลยอ่ะ
เอาก็พี่ต๊อดบอกมาแบบนี้อ่ะ
ทำไมไม่ศึกษาล่ะเนี่ย
เริ่ม
เดินไป30 รอบ
โอ้ย อุ๊ยขอโทษ
เดินไป30 รอบปฏิบัติ
โอ้
ปุกกี้ แกมาวิ่งเล่นอะไรในห้องเนี่ย เออ กินข้าวไก่ทอดกัน
หยุดหยุดหยุดเลยหยุดปล่อยมือ
คุณห้ามเขาอย่างนี้คือคุณหึงเขาเหรอ
เปล่า จะกินเองอะนะ
อ้าว
ข้าวไก่ทอดที่แกชอบไง
เอ้ยหยุดเลยหยุดไม่ต้องจับแจ๊บอยู่ในโหมดลดน้ำหนัก
กินไม่ได้อะพี่ต๊อดอยู่
ออกกำลังกายไปเลยนะเดี๋ยวพี่ต๊อดจะนั่งเฝ้าตรงเนี้ยเดี๋ยวเปิดคลิปอื่นให้ดู เนี่ยน่าเบื่อแล้ว
หนูมีท่าออกของหนูอยู่ค่ะ เล่นกล้ามท้อง
เริ่ม
หนูมีท่าออกของหนูอยู่ค่ะ เล่นกล้ามท้อง
ปุกกี้ มันควรทำในบ้านเหรอฮะเงี้ยยกขาให้คนอื่นอ่ะ
เอา
ถุงเท้าก็เหม็น
เฮ้ยซักแล้ว
อืม อร่อย
โอ้โหแล้วให้ฉันทำยังไงอ่ะ ฉันวิ่งก็โดนแกดิ
แกก็หันขาไปทางอื่นสิ แล้วโต๊ะตัวเนี้ยนะ มันทำอะไรได้บ้าง
ก็ได้หลายอย่างนะ
อะไรอะไรเขาชื่อนี่แท่นสเต็ป เก้าอี้อะไรน้องเบา
เนี่ยมันวางของวางข้าวได้
เอ้ยเสียงอะไรก๊อบแก๊บอะ
โอ้ยเจ้าเบาเลยค่ะ หยิบถุงทำไมก็ไม่รู้
อันแน่ คุณจะคิดแผนอะไรฮะ
เงียบไว้นะคะอย่าให้พี่ต๊อดรู้
โอเค
เริ่ม
ถามหน่อยอร่อยไหม
เออเจ๊เบาถามนายอยากเจ้าอยู่นั่นแหละคนออกกำลังกาย
อร่อยไหม
เริ่ม
เอามาวางทำไมเนี่ยคนจะออกกำลังกายแกคนเดียวเลยนะ
แล้วเนี่ยใช้เท้าเหยียบแล้วเอามานั่งกินข้าวเนี่ยมันก็ไม่สมควรทำนะ
มันก็ไม่ควรทำในบ้านนะ
มันก็ไม่ควรทำในบ้านนะ
เริ่ม
แล้วอันเนี้ยนะใช้เท้าเหยียบแล้วเอาข้าวมานั่งกินอ่ะมันก็ไม่สมควรทำในบ้านนะน้องเบาทำไมไม่บอกเพื่อนอ่ะ
อ้าว
เบาผิดอีกแล้ว
เฮ้ยเกิดเป็นฉันผิดทุกอย่างนั่นแหละค่ะ
เบา
ไม่เก่งต้องขยันซ้อม ก็เมื่อฉันลาใครสุดท้ายก็ต้องผิดหวังสุดท้ายเมื่อลาไปสุดท้ายต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ชาย เอากล่องไปทิ้งหน้าบ้านทำไม คนขายเขาทอนเงินให้3 บาทอยู่ในกล่องน่ะ
ขอดูหน่อย
โอ้
เอาเพลงไป
ต้องรื้อเลยนะครับผม
ต้อง สรุปว่า
หยุด ดีไป จะรู้ว่าฉันแล้วก็ดูไม่ดีฉันแล้วก็ดูไม่ดีฉัน
โอ้ย
ก็ดู
ตอนเนี้ยคุณหนูไม่ดีวางของแล้วกลับไป
ผมไม่ใช่หมาจะ กลับได้ยังไง
โอ้เจ้านี่หล่อเฟี้ยว เริ่ม เปลี่ยนเพลงดีกว่าจะช่วยมาร้องสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี
หยุดหยุดหยุดดีไปเดียวไม่ต้องทำเดี๋ยวผมร้องเองนะ สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีฉันนั้นดูไม่ดี
โอ้ย ตอนเนี้ยคุณดูไม่ดีวางของแล้วกลับไป
ผมไม่ใช่ม้าจะ กลับได้ยังไงฮะ
โอ้โหเจ้านี่หล่อเฟี้ยว
เอาจริงๆนะหลีมเราอ่ะเป็นดูโอได้อยู่แล้วเป็นบอยแบนด์อ่ะคุณดีผมร้องเพราะเสียงผมมันดีอยู่แล้ว
เสียงยังกับลูกไก่เดินชนสังกะสี
อ้าวคุณเอาเพลงที่ผมถนัดซิ
เออ อยู่กับปุกกี้นะน่ารำคาญขาจะโดนหน้าอยู่แล้วอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหลบขาปุกกี้นะ ต้องยกหลบแบบ 5G เหมือนพี่หญิงลีเต้นเลย ท่านกำลังเข้าสู่ใช่ไหม
บริการรับฝากหัวใจ
รับฝาก หัวใจ กูยกหลบขาปุกกี้กินน้ำหกใส่เสื้อหมดเลย
นี่รู้ไหมว่าเสื้อฉันเปียกเพราะอะไร
อ่ะ
ฉันน่ะนะต้องโยกหลบปุกกี้แบบพี่หญิงลีเลยตอนกินน้ำอ่ะ
อืม
ท่านละกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก นั่นกล่องอะไรอะคะ
อ๋อกล่องตังทอนเจ้าชายอ่ะ
คุณตินหยิบมาให้ดูหน่อย ขอบคุณค่ะ ตังทอนแสดงว่าต้องมีเยอะแน่เลย
ไม่ต้องหรอกแต่ผมหาเอง
ไม่ใช่ของตัวเองไปหยิบของเขาทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าก็ช่วยเขาเปิดไงคะเขาไม่ว่างเนี่ยเห็นไหม
ผมเปิดเองได้
อ้าวเทของเพื่อนซะหมดเลย
เออเขาเทของผมอะ
มีไหมล่ะเงินอะ
ยังไม่เห็นสักบาทเลยค่ะนี่ไงอยู่นี่
เออลำบากผมละ
ลำบากอะไรล่ะฉันอุตส่าห์ช่วยหาของนะเนี่ย เมื่อกี้คุณบอกว่ามีกี่บาท
3 บาท
แต่นี่มันมีแค่2 บาทฉันต้องหาเพิ่มละ ไม่มีเลยว่ะชาย
อ๋อใช่อยู่นี่อะนะ
เอา อยู่ในนี้แล้วเราจะเป่าหาทำไมเนี่ย ท่านผู้ชมคะแบบเนี้ยมันไม่ควรทำภายในบ้านนะคะ ที่เป่าเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไงแล้วเดี๋ยวมันเหยียบเห็นปะ เออ อุ้ยกลัวเหยียบกลัวเหยียบไม่ได้ไม่ได้เป่าก่อน
เพื่อเงิน3 บาทแล้วเราจะต้องเก็บกี่นาที
30 นาทีครับ
30 นาที
เอ้ยคุณไม่ต้องเป่าพื้นนะเดี๋ยวมันเข้าไปใต้เตียงเก็บยาก
ก็ได้
โอ้ยโถเอ้ยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เริ่ม
อย่าเป่า
คุณพูดกับใครฮะ
เจ้านี่ห้ามไม่ฟัง
ใครทำรกเนี่ย
เสร็จงานแล้วก็ต้องกวาด
ยำโลคนเดียวเลย
อ้าว
ถ้างั้นก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มๆกันด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย